เทศบาลเจ็ดเสมียนร่วมกับการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดราชบุรีเตรียมจัดงานย้อนอดีตตลาดเก่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีเจ็ดเสมียน เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นายณรงค์ครองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดการแถลงข่าวการจัดงานย้อนอดีตตลาดเก่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีเจ็ดเสมียน ณ ตลาดเก่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี ตำบลเจ็ดเสมียน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีโดยมีนายสันติ อัฐวันธนะ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดราชบุรี เจ้าอาวาสวัดเจ็ดเสมียน อาจารย์มานพมีจำรัสผู้จัดการแสดง นายกเทศมนตรีตำบลเจ็ดเสมียนและสื่อมวลชนจังหวัดราชบุรีเข้าร่วมการแถลงข่าวในครั้งนี้ โดยนายณรงค์ครองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี กล่าวถึงที่มาของการจัดงานย้อนอดีตตลาดเก่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีเจ็ดเสมียนในครั้งนี้ว่า จังหวัดราชบุรีมีมาตรฐานคุณภาพแหล่งท่องเที่ยว และความหลากหลายในด้านการท่องเที่ยว ที่รวมทั้งศิลปวัฒนธรรม กิจกรรมงานประเพณีและวิถีชีวิตท้องถิ่น ซึ่งเป็นศักยภาพที่สามารถสร้างจุดดึงดูดความสนใจให้กับนักท่องเที่ยว จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเสริมสร้างและสนับสนุนกิจกรรมการท่องเที่ยว กิจกรรมงานประเพณี และวิถีชีวิตท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จัก และเกิดกระแสการท่องเที่ยวโดยชุมชนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โดยวัตถุประสงค์ของการจัดงานย้อนอดีตตลาดเก่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีเจ็ดเสมียนในครั้งนี้ สืบเนื่องจากที่ผ่านมาตลาดเจ็ดเสมียนมีชื่อเสียงและเป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มีความสนใจในการท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรม กิจกรรมงานประเพณีและวิถีชีวิตท้องถิ่น ซึ่งสิ่งสนใจดังกล่าวล้วนเคยมีและมีอยู่เดิมณตลาดเก่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีแห่งนี้ ดังนั้นการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดราชบุรีจึงได้กิจกรรมเพื่อคงไว้ซึ่งศิลปวัฒนธรรม กิจกรรมงานประเพณีและวิถีชีวิตของชุมชนเจ็ดเสมียน โดยได้ดำเนินการในรูปแบบการบูรณาการการจัดงานร่วมกับผู้นำชุมชนทั้งนี้นายสันติ อัฐวันธนะ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดราชบุรี ยังได้ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยว มาท่องเที่ยวงานย้อนอดีตตลาดเก่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีเจ็ดเสมียน ตำบลเจ็ดเสมียน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ซึ่งงานจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยกิจกรรมภายในงานจะมีการแสดง เจ็ดเสมียน แสงสีเสียง จินตนาการเรื่องรักเธอไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งมีอาจารย์มานพมีจำรัสเป็นผู้จัดการแสดง โดยการแสดงมี สาม ตอนคือ ประวัติศาสตร์ ความรัก การพัฒนา และจะจัดการแสดงวันละตอนตามลำดับ พร้อมทั้งมีการออกร้านต่างๆอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีการประกวดแปดแม่ไชโป๊เมนูเด็ดเจ็ดเสมียน มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านณลานโพ จากศิลปินพื้นบ้านตำบลเจ็ดเสมียน กิจกรรมบรรเลงดนตรีไทย มีนิทรรศการประวัติความเป็นมาของชุมชนและตลาดเก่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีเจ็ดเสมียน นิทรรศการส่งเสริมการท่องเที่ยว กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วย จังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และนครปฐม มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อีกด้วย
วันนี้ก็เป็นอีก วันหนึ่งนะครับที่ทางจังหวัด ได้ร่วมกับทางเทศบาลตำบลเจ็ดเสมียนในการจัดกิจกรรม เรื่องของตำบลเจ็ดเสมียน ซึ่ง ในปีนี้ มีอายุหนึ่งร้อยสิบเก้าปี นะครับ
มีร่องรอยทางประวัติศาสตร์นะคะของแผ่นดินถิ่นนี้นะคะอย่างมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตั้งแต่สมัยครั้งกรุงศรีอยุธยาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งยังฝากร่องรอยทางประวัติศาสตร์นะคะทางหลักฐานอาคารบ้านเรือนวิถีชีวิตนะคะซึ่งจะมีให้ชมกันผ่านการแสดงแสงสีเสียงตั้งแต่วันที่สามสิบพฤษภาคมจนถึงหนึ่งมิถุนายนศกนี้นะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเข้าหารือร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาราชบุรี เพื่อเตรียมจ่ายเงินงวดแรกให้กับชาวนาตามใบประทวนที่ติดค้างไว้ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ ธนาคารเพื่อการเกษตรสาขาราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เข้าหารือร่วมกับนายจิรพงษ์เต้พันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาราชบุรี ในเรื่องการจ่ายเงินให้กับชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินในโครงการรับจำนำข้าวโดยนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีกล่าวว่า เงินในงวดแรกที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เกษตรจังหวัดราชบุรีได้รับ มีจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท ซึ่งในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาราชบุรี ได้แจ้งให้ชาวนาที่ถึงคิวในใบประทวน มาลงทะเบียนทำสัญญา และมีการเริ่มจ่ายเงินจริงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยคาดว่าในวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะจ่ายเงินในงวดแรกนี้หมดนอกจากนี้ นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรียังได้กล่าวอีกว่า ชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินในงวดนี้ เท่าที่มีการตรวจสอบกับทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสำนักงานใหญ่ คาดว่าน่าจะได้รับเงินครบทั้งหมดภายในปลายเดือนมิถุนายนนี้
งวดแรกทั้งหมดที่จังหวัดราชบุรีได้รับเนี่ยนะครับท่านผู้อำนวยการธกสเนี่ยท่านได้ให้ข้อมูลว่าให้มาทั้งหมดห้าร้อยเก้าสิบสองล้านนะครับจากจำนวนเงินที่ชาวนาในจังหวัดราชบุรีเนี่ยมีอยู่ที่เราต้องจ่ายเขาเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านงวดแรกก็มาห้าร้อยเก้าสิบสองล้านแล้วครับแล้ววันนี้ทางธกสเนี่ยนะครับเขาได้เตรียมตัวแล้วนะครับโดยการเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้อุตส่าห์นะครับมาทำงานแล้วก็โทรไปหา โทรไปหา ชาวนาที่ถึงคิวใบประทวนต่างๆเนี่ยให้เตรียมมารับแล้วซึ่งวันนี้ชาวนาล็อตแรกเนี่ยตามธกสต่างๆในสาขาราชบุรีเนี่ยนะฮะชาวนาก็จะมาทำสัญญากันวันนี้แล้วพรุ่งนี้เขาก็จะเริ่มจ่ายเงินแล้วครับห้าร้อยเก้าสิบสองล้านเนี่ยสามมิถุนายน นะครับ
จังหวัดราชบุรีจัดการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบท ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดราชบุรี ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาณ ห้องประชุมหลวงยกระบัดชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบท ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดราชบุรี ครั้งที่ สองทับสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมลงนามการบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ซึ่งจะจัดให้จังหวัดราชบุรีเป็นราชบุรีโมเดล ห้าสิบ ครัวเรือนต้นแบบ ห้าสิบ ครัวเรือนแห่งความดี ซึ่งมีหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องมาร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันโดยปัญหาความยากจนเป็นปัญหาสำคัญปัญหาหนึ่งของประเทศ โดยรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมาพยายามที่จะแก้ปัญหานี้ ซึ่งเป็นปัญหาที่แก้ได้ยาก เนื่องจากปัญหาความยากจนเป็นปัญหาเชิงซ้อน ไม่ใช่ปัญหาหลักเชิงเดียว ไม่สามารถแก้ไขด้วยการส่งเสริมอาชีพให้ประชาชนมีอาชีพและรายได้แต่เพียงอย่างเดียว เพราะความยากจนมีหลากหลายของสาเหตุปัญหา และมีเงื่อนไขที่ต้องเข้าไปบริหารจัดการเป็นรายครัวเรือน จังหวัดราชบุรีได้ตระหนักถึงปัญหานี้ จึงได้จัดทำโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะขจัดความยากจนของชาวราชบุรีให้หมดไป จึงใช้ข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งครัวเรือนมีรายได้เฉลี่ยไม่ต่ำกว่า หกหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบ บาทต่อคนต่อปี หรือประมาณ แปดพันสามร้อยแปดสิบ บาทต่อคนต่อเดือน โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะทำในเชิงคุณภาพ เป็นโครงการนำร่อง โดยจะกำหนดเป้าหมายครัวเรือนยากจนในพื้นที่ สิบ อำเภอ เฉลี่ยอำเภอละ ห้า ครัวเรือน รวมทั้งสิ้น ห้าสิบ ครัวเรือนโดยใช้ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดราชบุรี และระดับอำเภอ ระดับตำบล เป็นกลไกในการขับเคลื่อน โดยจะบูรณาการผนึกกำลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ในการส่งเสริม สนับสนุนครัวเรือน เป้าหมายตามภารกิจหน้าที่ของหน่วยงาน ผลลัพธ์เพื่อให้ครัวเรือนเป้าหมายมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขตามเกณฑ์ความจำเป็นพื้นฐาน ให้เป็น ห้าสิบ ครัวเรือนต้นแบบ ห้าสิบ ครัวเรือนแห่งความดีโดยใช้กระบวนการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการ โดยใช้หลักชี้เป้า จัดทำเข็มทิศชีวิต บริหารจัดการชีวิตและดูแลชีวิต พร้อมได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการจังหวัดราชบุรีในครั้งนี้
ซึ่งจะมีการลงนามข้อตกลง นะครับเพื่อแก้ไขปัญหา ห้าสิบ ครัวเรือนต้นแบบ ห้าสิบ ครัวเรือนแห่งความดีณสถานที่แห่งนี้นะครับ
สมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดราชบุรีร่วมกับชมรมคนรักฟันจังหวัดราชบุรี จัดเลี้ยงอาหารและมอบสิ่งของให้เด็กพิการทางสมอง บ้านน้ำพุจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นายปรัชญาจรดล นายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดราชบุรีร่วมกับนายเกษมแก้วบริสุทธิ์ ประธานชมรมคนรักฟันจังหวัดราชบุรี และบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ก้าวหน้าราชบุรี กลุ่มรถแต่งบานาน่าราชบุรี และมิดไนท์อันล็อกราชบุรี จัดเลี้ยงอาหารและมอบสิ่งของเครื่องใช้ให้แก่เด็กพิการณสถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญาจังหวัดราชบุรี ตำบลน้ำพุ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีสถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญาจังหวัดราชบุรี เป็นสถานที่แบ่งเบาภาระและรองรับเด็กพิการจากสถานสงเคราะห์ที่มีอยู่เดิม โดยได้เริ่มเปิดดำเนินการตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อให้การสงเคราะห์ดูแลเด็กพิการทางสมองและปัญญาที่ถูกทอดทิ้ง ยากไร้ ขาดผู้อุปการะและช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ได้รับการบำบัดฟื้นฟู และพัฒนาศักยภาพให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้เพื่อเป็นศูนย์กลางในการให้บริการด้านต่างๆ แก่เด็กพิการทางสมองและปัญญาที่อาศัยอยู่ในครอบครัวและชุมชน บริการด้านการเลี้ยงดูเป็นการบริการปัจจัยสี่ โดยจัดให้เด็กได้รับการดูแลในอาคารพักตามลักษณะความพิการ และมีพี่เลี้ยงพร้อมเจ้าหน้าที่พยาบาลดูแลด้านสุขภาพ และการรักษาพยาบาล บริการด้านการฟื้นฟูพัฒนาให้การฟื้นฟูและปรับสภาพร่างกายโดยเวชศาสตร์ ฟื้นฟูและกายภาพบำบัด จัดกิจกรรมกระตุ้นและส่งเสริมพัฒนาการ ฝึกทักษะการช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวัน การปรับตัวทางสังคม ตลอดจนกิจกรรมนันทนาการต่างๆ บริการด้านการศึกษาและอาชีวบำบัด จัดให้ได้รับการศึกษาเหมาะสมตามความสามารถและศักยภาพของเด็ก จัดฝึกอาชีพในลักษณะอาชีวบำบัดตามความถนัดและความสนใจ โดยเน้นการฟื้นฟูศักยภาพของเด็กไปจนถึงการจัดหาอาชีพให้ตามความเหมาะสม บริการด้านสังคมสงเคราะห์ จัดทำทะเบียนประวัติและดำเนินการด้านเอกสิทธิ์ต่างๆให้คำแนะนำ ปรึกษา และแก้ไขปัญหาพฤติกรรมตลอดจนพิจารณาจัดบริการที่เหมาะสมให้เป็นรายบุคคลโดยทีมสหวิชาชีพ ทั้งนี้สมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดราชบุรีและคณะยังได้จัดกิจกรรมเลี้ยงอาหารและมอบสิ่งของเครื่องใช้ให้กับทางสถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญาจังหวัดราชบุรี เพื่อเอาไว้ใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไปอีกด้วย
รู้สึกยินดีที่สมาคมนักข่าวทุกท่านนะก็ได้มาเลี้ยงอาหารให้กับเด็กๆของกระผมนะแล้วก็พร้อมทั้งมอบชุดโลโก้ให้กับเด็กๆของสถานสงเคราะห์นะซึ่งทุกท่านก็ถือว่าเป็นเป็นการทำบุญร่วมกันกับสถานสงเคราะห์นะครับกระผมก็ ต้องกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอให้ผลบุญทุกท่านที่ได้ทำมาวันนี้นะครับเพราะทั้งสมาคมผู้สื่อข่าวทุกท่านนะพร้อมและครอบครัวนะและคณะนะ ขอให้กิจการของ ทางสมาคมนักข่าวมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับและพร้อมทั้งทุกท่านนะมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
สาธารณสุขจังหวัดราชบุรีจัดการแข่งขันกีฬาภายในประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบห้า นาฬิกา นางณัฐมนต์ยิ้มแย้ม รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในการจัดการแข่งขันกีฬาภายในประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงเรียนราชบุรีกานุเคราะห์จังหวัดราชบุรีโดยกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในในครั้งนี้ มีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน เช่น กีฬาชักกะเย่อ วิ่งผลัดซูเปอร์แมน และการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตร ระหว่างคณะผู้บริหารและเหล่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ส่วนในช่วงพักครึ่งจะมีการเต้นแอโรบิก โดยได้เชิญเหล่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านร่วมเต้นแอโรบิก โดยทีมอำเภอจอมบึงเป็นผู้นำเต้นการจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาภายในประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของสาธารณสุขจังหวัดราชบุรีในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะของเหล่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ให้มีความกล้าแสดงออก รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย เกิดความปรองดองในหมู่คณะ ซึ่งบรรยากาศของกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในเต็มไปด้วยความอบอุ่น สนุกสนาน เฮฮา พร้อมรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากนั้นมีการมอบของรางวัลให้กับนักกีฬาที่ได้ทำการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านในครั้งนี้อีกด้วย
ขอให้เราแข่งขันกีฬาครั้งนี้เพื่อเชื่อมความสามัคคีนะคะ เพื่อความสนุกสนานนะคะ และก็เพื่อความรักในหมู่ เพื่อนพ้องอสมนะคะ
ขอบพระคุณครับสำหรับท่านนายกนะครับสีครับสีฟ้าผ่อนนิดนึงนะฮะขออนุญาตขานชื่อสำหรับสีชมพูนะที่มาลัยใจลุกคุณปลงพรนั่นคือรายชื่อของสีชมพูอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
เอ้าที่สาม สีส้มสีฟ้าสีฟ้าและสีส้มที่สามที่สามไปโอ้โหเป็นของสีส้มไปก่อนนะสำหรับ
ที่ว่าการอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีร่วมกับสภากาชาดไทยภาคบริจาคโลหิตแห่งชาติที่สี่ราชบุรีจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ หอประชุมใหญ่ที่ว่าการอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี นายชาตรีจันทร์วีรชัย นายอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี เป็นประธานจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตร่วมกับสภากาชาดไทยภาคบริจาคโลหิตแห่งชาติที่สี่ราชบุรี เหล่ากาชาดราชบุรีได้จัดส่งรถบริจาคโลหิตเคลื่อนที่พร้อมเจ้าหน้าที่มาให้บริการรับบริจาคโลหิตของเจ้าหน้าที่บุคลากรพร้อมประชาชนทั่วไปที่อยู่ในอำเภอบางแพและอำเภอใกล้เคียงมาร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีว่าทางสภากาชาดไทยกำลังขาดแคลนโลหิตเป็นจำนวนมาก เนื่องจากผู้ป่วยที่เข้ารับการผ่าตัดและอัตราการเกิดอุบัติเหตุต่างๆมีเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้ปริมาณโลหิตที่มีอยู่ขาดแคลนลง และไม่เพียงพอต่อความต้องการ ทางอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีร่วมกับสภากาชาดไทยภาคบริจาคโลหิตแห่งชาติที่สี่ราชบุรี จึงได้จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเป็นประจำมาอย่างต่อเนื่องทุกปี ซึ่งผู้เข้าร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้มีเป็นจำนวนมาก ติดตามรับชมข่าวสารย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท HCBB ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอช ซี ที วี เชน สอบถามพื้นที่ให้บริการได้ที่ ศูนย์ สาม สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สอง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก แปด หนึ่ง สอง สี่ แปด